เอาอีระเบียงผีบาทตัวบัดที่ใดอีระเบียงโตใจอีระเบียงบ้านอันบุญหลวงบ่
บ่แม่นบ่รู้จักรู้จักแต่แม่ยายใบมียายใบผีบ้า
เสี่ยวกูมากูเสียคนยามนี้เนาะโอ้ยตายตายกูตายผีหน้าเหตุเท่าใดนอนเต้นแบบใดเลยจังสิถึงมันบ่ได้ยินเสียง
เต้นเลย มันบ่แม่นแล้วเต้นจังซั่น
มันเต้นแบบใดสัตว์ มาเลียดัก <laughs> มาเลียดักเข้าห้องน้ำบ่ล้างก้น
เป็นบ้าบ่
บ้านแล้วหมาน้ำเลียดักเลยมันไทยบ่ล้างก้นเอาอีระเบียงผีบาทตัวบัดที่ใดอีระเบียงโตใจอีระเบียงบ้านอันบุญหลวงบ่
บ่แม่นบ่รู้จักรู้จักแต่แม่ยายใบมีใบมีใบผีบ้า
กูบ้ากูก็ยังไข้กอบไม่ไงสูอยู่เด้นั่นนั่นมึงเบิ่งเป็นหยังมึงเบิ่งเป็นหยังมึงบ้ามึงบ้าบ่สั่นนั่นอันพี่บ้ามาแต่ไสมันสิได้เอาไปเมืองอุบลแล้วเด้
เอาไปหยังเมืองเมืองอุบล
ฮะ
เอาไปอิหยัง
ไปศรีมหาโพธิ์แล้วไปปัวบ้าน
ติ
ตายเฮ็ดจังไดนอนหารถผู้ใดเนาะติดต่อรถไปเนาะพาไป
กินหนักคือติยาย
โอ้โอ้โอ้เสี่ยวกูมากูเสียคนยามนี้เนาะโอ้ยตายตายกูตายปีหน้าเฮ็ดเท่าใดนอนฮะปีหน้าเฮ็ดเด้อเนาะ
พวนเห็นบ่เขาร้องเพลงอยู่พวน
เอ อย่านอยู่
พวนกูเต้นใส่เพลงว่ากูเป็นบ้าเด้อเด้
แทงกูใส่
พูดอ่ะเขาเปิดดูพุ่นอ่ะตาบ่หูหนวกบ่หูยิน
โอ้ยคันมันกูหูดีกูเห็นเสียวค่ะก็มึงกูแล้วกันวางกัน
กันนั่นแล้วมึงสิมาว่าแต่กูเป็นบ้าเป็นบ้าอยู่
มึงก็บ้านกูเนี่ย
โอ้ยมึงก็ว่ากูจะเป็นบ้าเพลงเสียงเพลงเขาเห็นบ่นั่น
ฮะ
เอาไหม
โอ้ยมันร้องอยู่ใส่
พูดอ่ะอยังเงี้ยพูด
เต้นแบบใดเลยจังสิถึงมันบ่ได้ยินเสียงเพลง
เต้นเลยมันบ่แม่นแล้วเต้นจังซั่น
มันเต้นแบบใดสั
เต้นก็เต้นตาม
กูบ่ได้ยินเสียงเพลง
เต้นก็เต้นตามเขา
เอา
เต้นดีๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้เบิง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 ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ดูขอบคุณค่ะขอบคุณผู้แชร์
ทางนี้นะทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้แล้ว
เดออันเดออันเนมันกันตนตนมนตาตุวันจาบริยันตอนตอนมันกัน
หน้ามึนเนาะผู้เฒ่านี่
เฮ้ย มึงเมียซ้ำเมาเราไม่เจ้าละ
มึงกินเหล้ามาแต่ไส ผู้ใดเขากินเหล้าอยู่ไส
บักเก็ตพี่บ้านแล้วมันเอาให้กูกินมันว่า อันยาสมไอ้ยาสมไป
บักเกดใส่
บักถุง
โอ้โห บักถุง
กูก็ เอาใส่เกาะ อย่ากูยังบ่หอนเฮียน
เขาสั่งว่าใส่ยามาให้เนาะให้มันขึ้นแลนอ้อมบ้านมันได้บ่
เออ
มารอเนี่ย
<laughs> มึงนี่ไปหากินไปทัวถ้าเขาใส่ ให้มึงขึ้นแลนอ้อมบ้านมึงให้ไร
ว้า กูก็ยังมันโดเนาะ กูสิบ่ได้ย่าง
เฮ้ยกูอยากหัวดิ
กูสิบ่ได้ย่างกูสิได้เล่นบั่มบั่มเลยนะ ว้ายบรรลุนมึงบอกเขาเฮ็ดแน่เด้อ บอกว่ามันมากินมากินว่าน่ะเอายามาใส่มัน
ให้ยายยายอยู่เสือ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 ยุ่ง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  ยุ่งยุ่งยุ่ง บ่ตายบ่ยาย
กูกับหัวก็เห็นนี่แล้วหลานกับหลานเอาเปรียบยาย
ไอ้บ่เดี๋ยวอย่าได้อีหลีเด้นี่ เห็นแล้วนี่เลียดเต็มหน้าเลย
ว่า จังที่เราบัดยายเปลี่ยนบกัดเด้มันตั้งกัดแต่กูนี่ยุ่ง
อืม บ่จริง
อืม
เอ้า ยุ่งว่ะยาย ยุ่งยุ่งอีกตัวหนึ่งยาย
ดิเอาละเอาเอาเอาแห้งๆนะเออ โอ้ยบักห่าเอ้ยตบยุ่งกับตบแห้งคัก เอาลองเศร้าตบเลยวะนี่แม่ แม่เมื่อเลียดย่อยย้ำยังบ่บัดเนี่ย